นี่นะเดี๋ยวเราจะเก็บน้อยหน่านะคะทุกคนอันนี้จะเป็นลูกลูกที่มันอยู่อยู่ล่างๆเนาะก็เก็บได้เลยเนาะแต่ถ้าอันไหนมันบนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพรจะเอาจะเอาบันไดลิงมานะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเอาบันไดลิงมาแล้วนี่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  เอาบันไดลิงมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะปีนบันไดลิงแล้วนะ จะปีนเลยเด้อ เฮ้ยไม่ได้ต้องถอดก่อนเดี๋ยวมันจะลื่น นี่ปีนแล้วเด้อ มันสูงนะคะนี่นี่ นี่หนึ่งลูกหนึ่งลูก อ่า นี่อีกนี่อีกนะคะลูกเล็กแต่ก็แก่แล้วเด้อเนี่ยแก่แล้วนะคะ โอ้ยแต่มันมันแอบดำนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ มีอีกไหม นี่นี่นี่อีกลูกหนึ่งนี่ลูกหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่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  นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม แก่แล้วเนาะ
อืม
อ๋อแตกแล้วลูกนี้ นี่อ๋อแตกแล้วนี่ นี่นะคะ เนี่ยลูกนี้เห็นไหมเห็นไหมอ๋อแตกแต่ก็กินได้นะ เปลือกสีดำแต่กินได้นะ เนี่ยเนี่ยแตกแล้วทุกคนมองเห็นไหมมองเห็นไหม นี่นี่เห็นไหมนี่ นู่นนู่นอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวได้ได้ไปเอาลูกนั้นไปเอาลูกนั้น โอ้ย จะตกไหมเนี่ย นี่นี่อีกลูกหนึ่งลูกหนึ่งเดี๋ยวได้เหยียบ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  นี่นะคะ ปีนปีนปีน มองเห็นไหม กล้องเห็นไหม
อืม เห็นเห็น
นี่
เห็นจ้า เห็นเลย
นี่ เออเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่อีกลูกหนึ่งนี่อีกลูกหนึ่ง
อืม อืม
นี่เห็นไหม
อืม
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เอามา
อันนี้ก็แก่แล้วเนาะ
เออ แก่แล้ว แก่แล้วสองลูกอะ สามลูก อีกลูกนึงก็แก่แล้ว น่ะ
มีอีกมีอีก มีอีกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขึ้นไปเลย นั่นแหละ
นี่
นั่นแหละ สองลูกที่มันชิดกันอยู่น่ะ เออ นั่นน่ะ
อันนี้ก็แก่แล้ว
อืม
อืมอ่ะ
ขวามือนั่นก็แก่ขวามือ นั่นน่ะ ขวามือน่ะ
อืมอันนี้
เออ
อันนี้เหรอ
เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แก่แล้ว
อันนี้แต่มันดำไม่เป็นไรเนาะ
ไปเลย
อ่ะ
มา
อันนี้นี่แก่ไหม แก่แล้ว แต่ลูกเล็กนะลูกนี้ นี่ลูกนี้ลูกเล็กแต่ว่าแก่แล้ว
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนเด้อ ขอถอดรองเท้าแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ถอดรองเท้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขอย้ายนี่ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน เก็บให้หมดต้นนี้ก่อนนะคะ
นั่นก็ใช่เท่านั้นนะ โอ้ตะกร้าไม่ใช่นะ
นี่ไงนี่ไงอีกลูกนึง นี่นี่ลูกนี้ นี่นี่นี่
โอ้โหอย่างสวยเลย
เออ ลูกนี้เห็นไหมแก่แล้วนะคะแบบเนี้ย
อืมโอแก่แล้ว
แบบนี้เราก็ นี่เราก็เก็บได้เลยนะคะ แก่แล้ว นี่
วางไว้ลงทุน
เห็นไหมคะ สวยงามพระรามเก้า เอามองไม่เห็นซะแล้วเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว นู่นนู่นนู่นอืม โอ้ย เดี๋ยวนะคะ ขอปีนขึ้นก่อน นี่ อ๋อไหนอ่ะนี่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 แตกแล้ว แตกแล้วลูกนี้ นี่ไงนี่ไง
เออ
แตกแล้วนี่เห็นไหมคะนั่นนั่นเห็นไหมสวยงาม นี่มันแตกแล้วเห็นไหมนะคะ
เออสงสัยเราถ่าย
นี่อีกลูกหนึ่งนี่นี่นี่ นี่อีกลูกหนึ่งแก่แล้วนะคะ เนี่ย นี่แก่แล้วนะคะ เก็บได้เลยเนี่ย แต่มันจะมีแอบมีดำๆไม่เป็นไรนะคะ แค่ผิวเขาเฉยๆนะคะ โอเคคุณพรก็เก็บแค่นี้แหละนะคะ ลูกนี้จะร่วงแล้วทุกคน มันจะแอบมีเพี้ยนะคะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถที่จะ ปัดเพี้ยออกได้นะคะ นะ แก่แล้ว อืม ต้นนี้จะมีเพี้ยเกือบทุกลูกเลยอ่ะ อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนาะ สุกเรียบร้อย ผิวไม่สวยแต่อร่อยนะคะ แอบมีเพี้ยนิดนึงแต่ปัดทิ้งได้